นี่ครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่งานกัดเส้นเข้าผามะนาวครับ นี่เป็น part สุดท้ายแล้วครับประมาณ สองร้อยห้าสิบเมตร ก็จะจบแล้วครับ นี่จุดสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ ไปนี้ก็เป็นงานสร้างครับนี่งานสร้างสี่กิโลห้าร้อยเมตร เข้าไปนี่แหละ ตรงนี้ก็เป็นงานกัด สองกิโล อันนี้เรากัด เผื่อมายี่สิบเมตรครับนี่ part สุดท้าย เอา ใกล้จะจบแล้วครับ โอ้ฝุ่นฝุ่นฝุ่น ฝุ่นคลุ้งนะครับนี่ จุดสิ้นสุดงานกัด ไปนี้ก็เป็นงานก่อสร้างเราก็ลงหินคลุกไปได้ ห้าหกเที่ยวแล้วแหละ โอ้ฝุ่นคลุ้งอ้าวไปแล้ว เริ่มขยับตัวแล้ว ก็ยังอยู่กับรถกัดเวิลเกนเจ้าเสือหมอบ คันที่สอง ของทีมงานเรา รถน้ำเราก็คันนี้เจ้าเบอร์เฟีย เบอร์เฟียแต่ง แต่แต่ก่อนเป็น หน้ายาวยูดีครับ หกล้อ หกล้อหน้ายาวยูดี ตอนนี้เรามาเป็น เบอร์เฟียสิบล้อครับ โอ้วันนี้อากาศร้อนมากเลยครับวันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่น้อยวันที่วันที่สามครับ ร้อนมากเลย ก็ถือว่าละเอียดดีครับ กัดผสมได้ละเอียดดี นะครับจุด จุดสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ครับนี่ จุดสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ เราก็กัดแถมไปอีกยี่สิบเมตร เอาเจ้าแฮม ทำการบดสั่นสะเทือน สามห้าสองศูนย์ พาร์ทสุดท้าย ของงานกัด เส้นเข้าผามะนาวครับ นี่ต่อไปก็เป็นงานสร้างครับ นี่ต่อจากตรงนี้แหละครับนี่ ไปนู่นสี่กิโลห้าร้อยครับ เป็นงานสร้างก็ เหลือเป็นงานหินคลุกครับงานลูกรังเราก็จบแล้ว ก็จะเป็นงานหินคลุก เกียร์เดอร์เราก็นี่แหละหลบร่มอยู่ ป่าปาล์มนี่แหละครับ เอาคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ